ใช่ลูก
ใช่ไหม กำลังช่วยพ่อประกอบอยู่ครับ
ห้องใหม่ผมเอง
อะไรนะ ห้องใหม่ของผม โน่ยิ้มหวานให้แม่จิ อันนี้
ไหนอันนี้นี่ไงนี่ไงของโลก
ไม่หันอากาศหายนั่น
อันเล็กนี่ไงอันเล็กอ่าใช่ไหม
อ่า ใช่ไหม
ใช่
โอ้ เก่งเอง
เก่ง
พ่อหาให้ผมหน่อย อ่ะ โน่ทุบทุบทุบจะได้แน่นๆ
เดี๋ยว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 หาให้ลูกเดี๋ยวหาให้เอาตัวนี้ตัวนี้ปุ๊บอันไหนไหนนี่นี่นี่
ขอไข่อยู่ไหนขอไข่
นี่
ขอไข่
กลับหัวสิกลับข้างกลับข้าง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั้น
อันนี้ลูกอ้าวแล้วเอาออกมาใหม่ ไหนอันไหน
อันนี้เขาเรียกว่าจัวยุง
นี่นี่นี่ขอไข่ตรงนี้นี่ไหนดิโอ้
พอให้เขาตบตบลง เย้ดิเย้